สวัสดีครับ เรามาอยู่ในเกม DRIVE ZONE Online เหมือนเดิม วันนี้จะมารีวิว เอ็ม เอส ไฟว์ อาร์ หรือ เอ็ม ห้า เอ็ม ไฟว์ เหมือนเดิมแข่งสี่สนาม ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นรถที่เป็นเลี้ยวคันที่เลี้ยวดีคันหนึ่งนะ ก็ผมเลยเอามาลองดู แล้วก็แลกได้ด้วยไม่ใช่หรอแลกมาได้ ไปสนามแรก ก็ถ้าถามว่าเลี้ยวดีไหม มัน มันเลี้ยวเหมือนเหมือนโยนอะ <laughs> มันเลี้ยวมันเลี้ยวเอออารมณ์เลี้ยวมันเหมือนมันรถมันโยนไปทั้งคันอะประมาณนั้นอะ บอรูปร่างของบอดี้มันเป็นแบบ รถบ้าน จะไปทางไหนก็ไม่ไป เอา เอา อันนี้เราไอ้คลาสเอสู้แข่งกันนี่หว่า เรียบร้อย เรียบร้อยเสียอาการ อืม ยังยังพอทั้งอยู่ ฟึบ หมับเขาให้ <laughs> เอาสิคลาสเอแข่งกันดูสามคันนะมาดิ อยู่ที่ฝีมือแล้วอย่างเงี้ย แต่แต่แต่ ที่ผมใช้มันก็ เลี้ยวง่ายนะ มันแบบมันโยนอะแนวแนวแบบแนวโยนอะ เวลาเลี้ยวอย่างเงี้ย มันจะสไลด์ออกไปอะ ความเร็วอัตราเร่งตอนออกตัวดี ถือว่ามี ถือว่าดี ดีอยู่ เพราะรถคันนี้เป็น น่าจะขับสี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายกัน ผมก็จำไม่ได้ เรียบร้อยที่หนึ่งนะ ไปสนามที่สอง การออกตัวก็ถือว่าดีนะ ไม่ได้ ไม่ได้แย่ การเลี้ยวก็ไม่ได้แย่ ถือว่าพอ พอได้ ตีคู่มากับลัมโบเลยเนี่ย อืม เรียบร้อยไม่เบรก ไม่เบรกก็เข้ากำแพงไป ก็ไม่ได้แย่นะ เบรกก็ถือว่าค่อนข้างดี ถือว่า เบรกก็อยู่อ่ะ ไม่ได้เบรกแบบแล้วไหลไปอย่างเงี้ย เบรกก็ถือว่าอยู่อยู่ เหมือนเดิมครับสนามนี้ที่หนึ่ง ไปสนามสาม ส่งรถบ้านว่ะ ส่งรถบ้านแต่ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะ สายบีเมอร์เงี้ย เผื่อแบบคนชอบอะไรเงี้ย แต่เอาเป็นว่ามันไม่แย่ ก็ถือว่าค่อนข้างดีในในระดับหนึ่งนะของคลาส A แต่ถ้าเออมันในอนาคตก็อัพ patch ขึ้นมาใหม่เงี้ย ปรับสูงต่ำปรับ camber ล้อปรับอะไรได้เงี้ย อาจจะทำให้เขาให้เขาโค้งง่ายขึ้น หรือปรับองศาเลี้ยวอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เข้าโค้งง่ายขึ้น ก็ต้องรอดูอ่ะ เพราะตอนนี้ก็ทางเพจของไดโซนก็ยังไม่ประกาศอะไรเลย ผมก็ติดตามอยู่ติดตามทุกวันแหละผมอะ ถ้ามีข่าวเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ พอสนามสามจบไปสนามสุดท้าย อืม เจอรถไปกินี่แบบเขาโค้งดี เพราะปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่ ตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ ถือว่าเป็นรถหลักก็เลยก็ว่าได้ประมาณนั้นนะอืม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 เขาจะเบียดเอาอะไรผมไม่เข้าใจเนี่ย ไอ้ไอ้ อาร์ เอส อาร์ ที่ว่านำอยู่ตอนที่สองนะมันก็ถือว่าดีนะ ผมก็เคยเอามาใช้อยู่ เป็นรถคัส A เหมือนกัน อัตราเร่งเลี้ยว ถือว่าดี ถือว่าดี ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าคัส S ที่นำไปที่หนึ่งไม่ต้องไปถามหาเลย ไอ้คันนั้นเลี้ยวดี ปลายมีแต่ต้นไม่ได้ แต่จังหวะอัตราเร่งก็ไม่ได้ของพากินี่ ของไอ้ไดซ่า พยายามจะขึ้นนะ ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ได้ อ่า เรียบร้อย ที่สาม มา มาดูข้อมูลรถกัน ก็ เอ็ม เอส ห้า อาร์ ก็จะมี Dynamic แปดจุดสี่ Control เจ็ดจุดห้า แล้วก็เบรก ห้าจุดหก น้ำหนักอยู่ที่ตัน ตันแปด ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงม้าอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหก ก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะ สำหรับคัส A เลี้ยวง่าย อัตราเร่งดี ก็หาลองกันได้ รถเปิดกล่อง ถ้าไม่มี ผมมีขาย <laughs> นะ ผมฝากไว้นั่นแหละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป ถ้ามีอะไรผมจะมาอัปเดตเพิ่ม สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย